มาลัยทองวิไลสอนนางฟ้าหมวยอายุ65ปีก่อนเข้าสู่ธุรกิจเดอะวินเนอร์สตาร์นางฟ้าหมวย,ย,ปเ, Star, มวยเป็นเมคา้าขายเป็ดไก่ขายไข่เป็ดไข่ไก่ไข,ข,ข,ข่นกกระทามีสีมือในการยิบผ้าและยิบทุงซาจำนายอยู่บ้านในฐานะเป็นเมบ้านเมเฮือน,อนก่อนกิ่นโคเลเลพียวมีอาการปวดกระดูกปวดหัวเขา่า มีอาการตั้งต้นของเบาหวานและความดันอ่อนเพลียลุกนังลำบากใบหน้าเหวี่ยงยานดำาหิวแห้งบอชุดซื่นหลังจากเปิดใจล้องกินโคเเพียอลเมทาอิทจากเรดดากอนปู่นาลูกสาวเป็นนักห้องลูกทุงเจ้าของบทเพลงงามเมืองลาว การปวดข้อเข่าและข้อกระดูกดีขึ้นอย่างไว,ว้วาสามารถไปท่องเที่ยวทุกทีทางภายในและต่างประเทศตอนนี้โบได้กินยาประจําจากองหมอแล้วคาเสเลียเบาหวานก็ดีขึ้นเรื่อยๆที่สําคัญยิงกินผิวหน้าก็สดใสถึงกระซับเหมือนกลับไปเป็นสาวอีกครั้งงามจนมูรุ่นเดียวกันสงสยัยแต่ว่าขอยืนยันบบได้ไปศิลกรรมใดๆที่งามเปลี่ยนแปลงได้ก็พออเ,เพาะโคเลพิเยลเม็ดเดียว คือคำตอบ